ครูช่างหัวใจเกษตรวันนี้เสนอ เรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน หัวข้อการป้องกันระบบทางเดินหายใจ ฝากติดตามด้วยนะครับ ในการปฏิบัติงานก็จะมีสิ่งคุกคามต่อสุขภาพของเรา ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับระบบการหายใจ ในจังหวะที่เราทำงาน ฝุ่นละอองหรือไอสารเคมีต่างๆ ที่จะลอยเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรา วันนี้ก็เลยหยิบเอาหัวข้อนี้ เรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน มาในเรื่องของระบบการป้องกันทางเดินหายใจ เพื่อที่จะให้เราตระหนักถึงความปลอดภัยจากการทำงาน หัวข้อเรื่องของการเลือกใช้หน้ากากให้เหมาะกับการทำงานนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย หน้ากากกรองอนุภาค ตัวกรองของหน้ากากทำมาจากเส้นใยที่มีความละเอียดมาก ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการกรองฝุ่นละออง กรองฝุ่นผง ฝุ่นไม้ ฝุ่นจากงานขัดงานเจียระไนต่างๆ หน้ากากกรองสารพิษ ตัวกรอง สารเคมี ซึ่งสามารถขจัดสารพิษต่างๆ ก่อนเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ เช่นไอปรอท ไอสารตะกั่ว ก๊าซ การใช้และการบำรุงรักษาหน้ากาก เลือกให้เหมาะกับลักษณะงานนะครับ ตรวจสอบหน้ากากก่อนนำไปใช้ทุกครั้ง ทำความสะอาดหลังจากเลิกใช้งาน ให้หน้ากากแนบสนิทกับใบหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่าน ขอบคุณครับ